ต้อนรับสู่บ้านนากลางนะครับ บ้านนากลางมีรักปลูกผักกินเอง สวัสดีครับ ผมนายสมบัติยกเชื้อนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่9บ้านนากลางตำบลโคกกลอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา และเป็นประธานศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของบ้านนากลาง บ้านนากลางได้น้อมนำแนวทางของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ สู่การปฏิบัติ 90 วัน การปลูกผักนะครับ สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับบ้านนากลางเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นประจำปี 2555 นะครับ แล้วก็ได้ให้ประชาชนในหมู่บ้านทุกหลังคาเรือนได้ปลูกผักนะครับ อย่างน้อย 10 ชนิดนะครับ เพื่อเป็นความมั่นคงทางด้านอาหาร ซึ่งทางหมู่บ้านได้มีการทำถนนหรือรั้วกินได้นะครับ ปลูกผักหลากหลายชนิด เช่นมะเขือนะครับ ผักยาว มะเขือเปราะ ชะอมนะครับ แล้วก็พริก แล้วก็พืชผักอีกหลากหลายชนิดนะครับ ในถนนในหมู่บ้าน และก็เป็นรั้วในรอบหลังคาเรือนนะครับ ในทุกหลังคาเรือนในหมู่บ้านนากลางนะครับ บ้านนากลางได้นำสินค้านะครับ การทำสินค้ามาเปิดเป็นตลาดธรรมชาติไว้จำหน่ายในหมู่บ้านในส่วนหนึ่ง นอกจากที่เหลือและแบ่งปันกินกันเองในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งบ้านนากลางก็ได้มีความมั่นคงในเรื่องของด้านอาหารที่สามารถที่จะพึ่งตนเองได้โดยน้อมนำหลักของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในหมู่บ้านชุมชนครับสวัสดีครับ ผมสมบัติยกเชื้อผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 บ้านนากลางตำบลโคกกอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะครับ ผมเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นการมีวิธีคิดในที่ว่าเป็นผู้นำต้องทำให้ดูก่อนนะครับ โดยการปลูกผักมากกว่า 10 ชนิดนะครับ มีผักพื้นบ้านที่เป็นผักกวางตุ้ง ผักสลัด ผักคะน้านะครับ ผักขึ้นชาย กุ้ยชาย มะเขือนะครับ มะเขือมีทั้งมะเขือยาว แล้วก็มะเขือเปราะนะครับ แล้วก็พริกนะครับ แล้วก็พริกไทยนะครับ รวมถึงตะไคร้ผักสวนครัวอีกหลากหลายชนิด ที่ปลูกไว้อยู่รอบบริเวณบ้านตัวเองครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิติยาพรสุทธิรักษ์นะคะ อยู่บ้านเลขที่ 37/9 นะคะ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองนะคะ แล้วก็เป็นครัวเรือนต้นแบบของการปลูกผักของหมู่เก้าบ้านนากลางค่ะ
ครัวเรือนของดิฉันนะคะ ได้ปลูกผักสวนครัวไว้มากกว่า 10 ชนิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ พริกไทย โหระพา ไพร ขมิ้นขาว กระเพรามะเขือ กุ้ยช่ายนะคะ
ครับสวัสดีครับผมนายธนวันกิจการบ้านอยู่ที่70/9ครับหมู่9บ้านนากลางครับ บ้านผม ผู้ใหญ่สมบัติยกเชื้อได้ มาดูแลเกี่ยวกับ สวัสดิการหมู่บ้านเกี่ยวกับพวก โรงเรือนปลูกผักครับแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องพวกพืชผักในบ้าน หลายอย่างครับ โดยเฉพาะ การทำโรงเรือนปลูกผักการเลี้ยงไก่ไข่ครับส่วนผักส่วนครัวที่ผมได้ปลูกในบ้านนะครับมีอยู่ประมาณเกินกว่า10 ชนิดด้วยนะครับ โดยเฉพาะ หนึ่งก็คือพวกมะเขือครับ มะเขือพริกไทย แล้วก็ มะเวงครับ ดอกแค มะกรูดมะนาวครับ ชะอมครับแล้วก็พวกผักชีครับต้นหอมแล้วก็มีนะครับ
ผมนายสมพงษ์ สมใหญ่ อยู่บ้านเลขที่25/5หมู่ 9ตำบล โคกกลอยนะครับอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา ผมก็เป็นครัวเรือน ต้นแบบนะครับปลูกผักสวนครัว สำหรับบ้านผม ปลูกผักมากกว่า10 ชนิดอย่างเช่นผักบุ้งกุ้ยช่ายผักเหลียงพริกมันปูมะนาวโชนถั่วพลู โหระพามะเขือนอกจากปลูกผักแล้วนะครับผมก็มีการเลี้ยงสัตว์นะครับอย่างเช่น ปลาดุกนะครับปลาหมอแล้วก็เลี้ยงกบ
สวัสดีครับผมนายบุญเกิดจินดาพล บ้านเลขที่25/3หมู่ 9ตำบลโคกกลอยเป็นครัวเรือนต้นแบบปลูกผักของบ้านนากลาง
สำหรับผักสวนครัวที่ผมปลูกมีมากกว่า10 ชนิดเช่น ผักมิ้น ถั่วพู ผักขาวทองผักชีลม ตะไคร้ ข่าผักบุ้งถั่วฝักยาว บวบ ผักเมี่ยงจะอม
สำหรับบ้านนากลางของเรานั้นนะคะ ทางหมู่บ้านนะคะได้สนับสนุนนะคะ ให้ทุกครัวเรือนหรือว่าครัวเรือนภายในหมู่บ้านของเราอะค่ะทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน เพื่อที่จะเป็นการลดขยะเปียก ในครัวเรือนของในหมู่บ้านนี้นะคะ แล้วก็ทำให้เรามีน้ำหมักเพื่อที่จะนำไปใช้กับผักพืชผักสวนครัวที่เราปลูกทำให้เราได้ผักปลอดภัยมากินในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ในหมู่บ้านของเราเนี้ยค่ะ ได้จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนเนี้ยค่ะ ประมาณ 90% ของครัวเรือนทั้งหมดของหมู่บ้านค่ะ
ในการจัดการ เรื่องขยะของครัวเรือนนะครับ ก็มีการคัดแยก มีทั้งขยะที่สามารถไปรีไซเคิลได้ ขยะเปียกนะครับ ซึ่งเป็นเศษอาหาร ในส่วนตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ ขยะที่สามารถจะนำไปรีไซเคิลได้นะครับ คือขวดน้ำต่างๆนะครับ เราก็แยก ออกมาไว้อย่างเป็นสัดส่วนนะครับ สำหรับการคัดแยกขยะในเรื่องของเศษอาหารนะครับ ถ้าเป็นขยะที่ย่อยสลายง่ายเราก็ใช้การ หมักแบบแห้งนะครับ ซึ่งใส่ ขยะลงไปในล้อยางรถยนต์นะครับสำหรับ ขยะเปียกที่มีการย่อยสลายยากที่เป็นเปลือกแข็งหนาๆนะครับ เราก็ใช้การย่อยสลาย โดยการทำเป็น น้ำหมักชีวภาพนะครับ ซึ่งจะใช้พอด2กากน้ำตาลนะครับ แล้วก็ใช้เปลือกผักต่างๆที่มี ลักษณะแข็งนะครับ ใส่แช่ลงไปเพื่อให้จุลินทรีย์ได้ย่อยสลายนะครับ แล้วก็นำไปเป็นปุ๋ยไปรดต้นไม้นะครับ ผักสวนครัวนะครับใน ครัวเรือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะสำหรับบ้านดิฉันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถังขยะ เปียกนะคะ เพื่อที่จะเอาเศษอาหารภายในบ้านมาทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็ การที่เราทำถังขยะเปียกนี้ค่ะ จะทำให้เราลด การใช้สารเคมีในครัวเรือน แล้วก็ลดขยะในครัวเรือนด้วยค่ะ เอามาใช้กับ พืชผักที่เราปลูกด้วยนะคะ
สำหรับบ้านนากลางเราได้จัดตั้ง คลังอาหารครัวหมู่บ้าน ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ ในเรื่องของด้านอาหาร ซึ่ง คลังอาหารครัวหมู่บ้านนะครับ ก็ได้จัดตั้งโดย ทีมงานคณะกรรมการกลุ่มปลูกผักบ้านนากลางนะครับ ซึ่งเราก็ได้ ผลิตตั้งแต่เรื่องของดินปลูกเรื่องของต้นกล้านะครับ ที่จะแจกจ่ายหรือให้สมาชิกนำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาแลกเปลี่ยนนะครับ เมื่อนำต้นกล้าผักไปปลูกผักจน ผักเติบโตนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บผัก ที่เหลือจากกินเอง มาแลกกับข้าวสาร ซึ่งเป็นคลังอาหารของหมู่บ้านได้ ทุกครัวเรือนนะครับบ้านนากลางจัดตั้งจิตแบ่งปันนะครับ ซึ่งจิตแบ่งปันเรามีตั้งแต่การแจกเมล็ดพันธุ์ผัก หรือต้นกล้าผักนะครับ ที่ทางกลุ่มได้เพาะเอาไว้ดินปลูก ปุ๋ยอินทรีย์ น้ำหมักชีวภาพ เพื่อให้ชาวบ้านทุกคน ได้มีโอกาสในการลดต้นทุนของการผลิต และก็ได้สามารถไปปลูกพืชผัก แบบปลอดภัยเอาไว้กินเองนะครับสำหรับการเชื่อมโยงการปลูกผักหรือความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับ เราได้บูรณาการในเรื่องของหลักบวร โดยบ้านวัดและโรงเรียนนะครับสำหรับที่บ้านนากลาง ก็มีวัดราชโยธีนะครับ เป็นศูนย์กลางของ แห่งจิตใจของคนในหมู่บ้านชุมชนนะครับ เราก็ได้สนับสนุนส่งเสริมและนำรวมกลุ่มกัน ชวนพระสงฆ์ในวัดนะครับ ให้มีการปลูกพืชผักนะครับ เอาไว้กินเองนะครับ หรือเอาไว้ทำครัวให้กับพระนะครับ ในวัดสำหรับในโรงเรียนนะครับ เราก็มีการส่งเสริมสนับสนุน ในเรื่องการไปสอน เพาะปลูกต้นกล้า หรือในเรื่องของการทำพื้นที่การปลูกผักนะครับ ในหลาย ๆ โรงเรียนของตำบลโคกกอย ในการปลูกผักของบ้านนากลางนะครับ เราได้สนับสนุนครัวเรือน ตามข้อมูลจปฐก็มีประมาณ 140 ครัวเรือนนะครับ ซึ่งทุกครัวเรือนเนี่ยเราได้ สนับสนุนให้มีการปลูกผัก 100% ในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งเราก็จะแยก นอกจากสนับสนุนเป็นรายครัวเรือนแล้ว เราก็ยังมีสมาชิก รวมกลุ่ม ปลูกผักปลอดภัยในหมู่บ้านด้วย เช่น ที่ตรงนี้นะครับก็เป็นกลุ่มปลูกผักปลอดภัยของหมู่บ้านนะครับ ซึ่งจะมีผักหลากหลายชนิดนะครับ
ดีค่ะ สุดาของราชค่ะ เป็นกลุ่มปลูกผักของหมู่เก้าบ้านนากลางค่ะ ก็มีปลูก ถั่วฝักยาวกาดขาวคะน้า แล้วก็ผักกวางตุ้ง
ครับบ้านนากลาง นอกจากทำเกษตรปลูกพืชผักแบบปลอดภัยแล้ว เรายังเพิ่มมูลค่าสินค้าพืชผัก ปลอดภัยด้วยการ แปรรูปนะครับ เช่นเราผลิตก้อนเห็ดนางฟ้า ก็ได้นำดอกเห็ดนางฟ้ามาแปรรูป เป็นน้ำพริกเห็ดนางฟ้านะครับ เป็นการขยายกลุ่มอาชีพให้ครอบคลุม ในเรื่องของการแปรรูปและเพิ่มมูลค่าสินค้า สวนผักสวนครัวที่ปลอดภัยครับเรา ก็เป็นอาหารพื้นถิ่นไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว เช่นการนำมะเขือมานะครับทำเป็นมะเขือม็อบ หรือใช้ ต้นกล้วยนะครับ มาทำเป็นหยวกผัดกะปิ หรือใช้น้ำพริก มาทำ เป็นผักเคียงของ น้ำพริกพื้นบ้านนะครับ ซึ่งเราตั้งชื่อไว้ว่าน้ำมือทศกัณฐ์นะครับ แล้วก็ใช้ มะพร้าวมาคั่วกินกับใบ ทองหลางนะครับ และก็ยังมีผัดไทยสายใยรัก ซึ่งผัดไทยเนี่ยเราใช้วัตถุดิบที่เราผลิตปลูกขึ้นมาเองประมาณ 80% นะครับ นอกจากเส้นที่ต้องซื้อมานะครับ แล้วก็มีผักเคียงเป็นผักสลัดต่างๆนะครับ หรือแปรรูปผักสลัดให้ขึ้นจานบนโต๊ะ กิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมอนุรักษ์เรื่องของสมุนไพรพื้นบ้านนะครับก็นำมาแปรรูปในเรื่องของจะใช้สมุนไพรหลากหลายชนิดนะครับ จากรั้วข้างบ้าน เช่นข่าตะไคร้ผลมะกรูดและใบมะกรูดนะครับส้มปล่อยนำมาผสมน้ำอุ่น ต้อนรับคณะศึกษาดูงานหรือนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยียนชุมชนนะครับ กิจกรรมนำสีจากธรรมชาตินะครับ เช่นต้นมังคีดอกดาวเรือง ไม้ฝางและต้นมังคุดนะครับ เพื่อมาทำเป็นสีมัดย้อมจากธรรมชาตินะครับ ซึ่งจากการนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นหมู่บ้านนะครับนำมาแปรรูปและนำมาขยายกลุ่มอาชีพนะครับ เราก็ได้เพิ่มและขยายกลุ่มอาชีพออกเป็นอีก 3 4 5 กลุ่มนะครับ เช่นกลุ่มแปรรูปพืชผักสวนครัว กลุ่มกิจกรรมสปาเท้า กลุ่มทำมัดย้อมนะครับ จึงทำให้นากลางนะครับ สามารถเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มและสมาชิกได้อย่างยั่งยืน
บ้านนากลางมีรักปลูกผักกินเอง พักนากลางหนึ่งคืน อายุยืน1 ปี เย้